สวัสดีครับ อยู่กับผม Mimik Channel นะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox เนาะ ที่วันนี้ ผมจะมาทำไอ้นี่ ผลตื่นของ ผลน้ำแข็งก่อนอื่นเลยเราต้องใช้ผลฟินิกซ์เพื่อบินไปยังเกาะนู่น ก็คือวันนี้ผมจะมาทำผลน้ำแข็งตื่นเนาะขั้นแรกเลยเราต้องบินไปที่เกาะเขาเรียกว่าเกาะใหม่กันใช่ไหมแต่ผมไม่รู้ว่าอันนี้คือเกาะแรกเกาะ New World ที่เราเข้ามายังโลกใหม่ ให้เรามองไปทางทิศ 12 นาฬิกาจากท่าเรือนะ มองไปที่ 11 นาฬิกามันจะมีเกาะใหม่อยู่ตรงนู้น ไป เดินทางไปที่นู่นกัน โอเคขั้นแรก เราบินมาถึงที่นี่แล้วเนาะเราต้อง set spawn ไว้สำหรับคนที่อยากหาหน้ากากด้วยตัวเองนะ อย่างผมเนี่ยผมอยากหาด้วยตัวเองไม่อยากซื้อ ไม่ใช่เปลืองเงินนะแต่แบบอยากหาด้วยตัวเองมากกว่าจะได้ทำคลิปด้วยขั้นแรกให้เรา set spawn ตรงนู้นเสร็จแล้วก็มาตีไอ้เจ้านี่ มันจะอยู่ทางขวาเนี่ยออกจากตึกที่ set spawn มันจะอยู่ทางขวาเนาะ ก็มาทำการตีมันเลยอย่าลืมนะเปิดฮาคิสังเกตตลอดนะมันตีแรงมาก มัน skill สวนแล้วอย่างเดียวเลยไอ้ตัวเนี้ย โคตรโฉดอะบอกให้ ตีไป ตามไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ drop แล้ว what ตัวแรกก็เอาเลยเหรอได้เลยเหรอ โอเคไป หลังจาก drop แล้วเราก็บินมา มันจะเป็นตึกข้างหน้าเลยนะตรง ลานข้างล่างเนี่ยมันจะมีตึกอยู่ข้างหลังนะบินมา คุยกับ NPC ตัวนี้ มันจะ drop เป็นเหมือนที่เรียกบอสไคโดอ่ะคล้ายๆกันนะ ไม่ใช่หมายถึงรูปร่างนะ วิธีใช้งานวิธีเรียกวิธีฟาร์มอ่ะคล้ายๆกัน แต่ว่าบอสไอตัวนี้มันจะกระจอกกว่าเยอะเพราะมันเป็นเหมือนมอนระดับล่างๆไม่ได้เป็นบอสเลือด5 ล้าน7 ล้านอะไรอย่างนี้ แต่ไม่รู้เลือดมันเท่าไหร่อ่ะเนี่ยมันจะมีหน้ากากเทนงูใส่อยู่เห็นไหม เราต้องฟาร์มมันจนกว่าจะ drop หน้ากากนี้มา โอเค เริ่มเลยแล้วจะโดนฆ่าไหมวะ อย่าฆ่านะอย่าฆ่าผมนะ งั้นเริ่มเลยแล้วกัน ปึ๊บ ฟาร์มจ้าฟาร์มอุ้ยพูดแรงพูดเจ็บ มันตีแรงมากเลยมอนตัวนี้ คิวมันโกงตรงมัน skill ได้นะ มันจะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะคิดก่อน ดับดิ้นสิ้นพระชน เปิดทางคี ตีมันเข้าไป ผมยังใช้ไม่คล่องเลยดาบดาวดาบเรืออะไรเนี่ย ใช้ไม่เป็น โอ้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 หลบหลบหลบ ถอยมาแดดหลบ ไลท์หลบ เปิดฮาคิต่อแล้วก็มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว พุดหนึ่ง ชูชีชูชีชูชี ที่ตายเรียบร้อย drop ไหมเนี่ยไม่ drop ไหนเอ่ย อันนี้มันดาบไม่เกี่ยว ไม่ drop แฮะ นั่นแหละเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไอ้เจ้า ตัวเนี้ย ตัวหน้าเมืองเนี่ยฟาร์มไปเรื่อยๆมีอยู่4ตัว ฟาร์มเอาที่เรียกบอสอะฟาร์มมาแล้วก็ไปเรียกตัวนู้น ก็ตีหาหน้ากากเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปให้ตอนผมฟาร์มได้หน้ากากเลยแล้วกันนะ
2,000 years later.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผล Phoenix drop จริงนะเนี่ย เฮ้ เกิน เอาไงดีวะ กระเป๋ากระเป๋า จัดเก็บ โอ้มือสั่นมือสั่น
2 hours later.
เฮ้ยได้แล้วหน้ากาก เทนคุมา เทนงูเทนงูมา โอ้ก็จะได้ นี่ไง โอ้โห เอามันหันหน้าไม่ได้นะ โอเคครับมาถึงเมืองเรียบร้อยแล้วนี่คือหน้ากากเทนงูที่เราหามาทั้งวันเลยนะ ทั้งวันจริงๆอ่ะผมดวงไม่มีเลยเว้ย ไปมีดวงกับไอ้ผลฟินิกซ์ที่แม่ง drop <laughs> ตรงต้นไม้เฉยเลย โอเค set spawn เรียบร้อยแล้ว ถอดหน้ากากก่อนไม่รู้มัน ต้องใช้ตอนไหน โอเคหลังจากนั้น เราก็มาเปลี่ยนผลปีศาจเป็นผล น้ำแข็งไหนวะ ผลน้ำแข็ง อันนี้ผลฟินิกซ์ อ๋อนี่ผลน้ำแข็งอยู่นี่ โอเคมาถึงแล้วเอียดเบรก คนไปเลย ดูเหมือนว่าพลังของคุณสามารถปลุกพลังหาผลไม้ที่มีพลังเดียวกันมาให้ผม โชคดีโอเค ต่อไปเราก็ต้องเตรียมผลปีศาจอีกผลหนึ่งมาเนาะ จึ๊บ มา อาทาย เรียบร้อย ไม่รู้เทคเดียวผ่านไปนะผมไม่เคยลง โอ้ยจะไหวไหมเนาะ นี่ ผมว่าผมไม่ใช้ดาบดาวดีกว่า ผมใช้ไม่ ได้เรื่อง คนอื่นใช้คงจะดีนะแต่ผมใช้ไม่ได้เรื่อง แต่สร้อยนี้เหรอ10 damage อะผมกะว่าจะใช้ดาบตียาวๆเลยนะ มา ลองดู ไหนมา ผมมาถึงมันก็ตัดไฮคิดเราแล้ววะ มา จะตายจะตายหนีหนี เอาแล้วไม่เล่นซันจิมาจะตายแล้วไม่นะ แย่ละแย่ละ ออกมาติดมุม สวย เกิดฮาคิตีแม่ง ตีแม่ง อู้อายยังเขียดยังอึง แม่งเอ้ย ยังไงดีวะไม่เดี๋ยว เอา มันไม่ตีเรา มันไม่มา อ้าวมันไม่มาอย่างนี้ก็ ไม่เลย ดาบพิฆาตอสูร ไอ้ เดินเข้าใกล้มันจะมาจัดการเราปะเนี่ย อู้มันมา อ๋อผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว I know I know รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เราต้องไป ชนมุมใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย ลากมันไปที่มุมเมื่อกี้เนี่ย อ๋อ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว มันเป็นคลิกเหรอนะ หนีจนมุม <laughs> หนีไม่ทรายตอนแรกผมหนีไม่ทราย ไม่ใส่ ได้เฉย โอ้อันนี้ไม่ได้เลย ตายอย่างแรง ตายเพราะ skill missile มันนี่เลย skill โคตรโหด ผมรู้ trick แล้วผมปล่อยตัวผมตายดีกว่าผมอยากลองอ่ะ ปล่อยตายปล่อยตายปล่อยตาย ปล่อยตายปล่อยตาย ผม อยากลองเมื่อกี้นี้ที่ผมเจอมามันยืนนิ่งๆเลย หนีไปไซแล้วมันไปยืนตรงนั้นเฉยเลยพอเราเกิดใหม่ เหมือนมันเห็นตัวเราบั๊กเหรอหรือว่าไง งง แต่เมื่อกี้จริงๆผ่านได้นะแต่ผมไม่เอา อยากลอง เป็นแนวทางให้น้องๆเพื่อนๆ ทุกๆคน ผมไม่มีพี่ๆนะ พี่ๆด้วยแล้วกันนะเผื่อมี โอเค เราต้องหนีไปก่อนเลยใช่ไหม เมื่อกี้นี้ผมหนีไม่ทรายมามุมเลยแบบมุมจัดเลย เชี่ยนี่เชี่ยนี่ ตีสู้แม่ง ถอดเลือดไปก่อนแล้วกัน ตีลดเลือดมันไป ตีไปตีไปตีไป เฮ้ยมันไม่ skill เราเว้ย เอา skill ได้ไง เอาวะ เฮ้ยไม่ค่อย skill เลยอะพอมาจนมุมอย่างเงี้ย โอ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำ ฮาคิฮาคิฮาคิ เปิดฮาคิสวย ติดเพื่อตาย เอายังนึกว่าตาย เฮ้ยจะครึ่งหลอดแล้วเว้ย พูดแรงดาบ เปิดฮาคิสวย ทันไปดีเลยเว้ย เฮ้ยแต่ไปเล่นไป600,000แล้วนะ โอ้มันถึงเดินจนมุมแม่งเลย มันไม่ค่อย skill แล้วด้วยเปิดฮาคิอ่ะ เฮ้ย ง่ายจัดเลย เอาวะ อยู่ๆก็เจอ trick โอ้ถ้ามันไม่ยิง missile แล้วผมวิ่งหนีนะ ถ้าผมไม่วิ่งหนีเนี่ย <laughs> ไม่ได้เจอนะ เว้ยเก่งเปิดฮาคิต่อ กี่แสนแล้วน่ะ300,000โอ้โห390,000เฮ้ยมานี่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 ถอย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  แล้วมันจะยืนนิ่งใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด โดน30,000โอเคผมรู้แล้ว นี่แล้วก็ skill ระยะไกลๆจากตรงนี้เลย รอ 33,000เดี๋ยวผมจะปาดตัวมันจะตายนะเนี่ย ไม่ไปยืนจนมุมแล้ว ขอดูหน่อยดิโอ้ อยู่ไกล มันไม่เห็นเราแต่ว่าดาบเราโกงมาก มันตวัดไกลอะเนาะ มัน skill ดาบไกลๆมีไหม ไม่มี มุลาก็ใกล้ เฮ้ยธนูนี่ไง ใช้ได้ปะ เปิดฮาคิแล้วก็ skill X ปะ เหมือนจะเอ้ยถึงด้วยนึกว่าไม่ถึง เอาวะถึงแล้วแต่ว่ามันเบากว่าดาบเขียวเนาะ ผมเบากว่าดาบเขียวมากไม่เอาเราใช้ดาบเขียว ถ้าใครไม่มีดาบเขียวนี่ก็ใช้ธนูได้นะ ดาบจากบิ๊กมัมเนาะไอ้ดาบฟินิกอะ แต่ผมใช้ดาบคู่ใจผมดาบโปรดผมเลยนะดาบนั้น ชีวิตแรกเนี่ยเราเดินมันจนมุมอย่างนี้เลย เราเดินมันจนมุมเสร็จแล้วก็ตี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 แรกเลยจนกว่าเราจะตาย ตายเสร็จแล้วเราก็รีบมาอีกมุมนึงเนี่ยมาอยู่อีกมุมอย่างเงี้ย ก็ใช้ skill ที่มันไกลๆอย่าง skill ดาบเงี้ย skill ดาบไกลๆเนี่ยอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ธนูเมื่อกี้ที่ผมใช้ให้ดูเนาะ เท่านี้ครับ easy จัดๆตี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 เย้ ประมาทหน่อย <laughs> ตอนท้ายประมาทหน่อยโชว์ความประมาท แล้วผมไม่ได้เอาโดดซันจงซันจิมาด้วยเนี่ยเอาอะไรมาก็ไม่รู้ โอเคเรียบร้อย โอ้ คงจะไม่ต้องอธิบายซ้ำแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปรีวิว skill เลยแล้วกันนะ น้ำแข็งในที่ยังไม่ตื่นนะ skill แรกก็เป็นนกพิราบน้ำแข็งเนาะ โอ้ ทุเรศทุลังเนาะ <laughs> อะไรวะเนี่ยเอาปล่อยใกล้ๆดิ 6,000 แล้วน้ำแข็งก็นำยิงยิง skill นี้แรงนะ อู้ใช้ได้ใช้ได้ QC น้ำแข็งทิ่มแทง ก็พื้นน้ำแข็งคือการกระทืบเหยียบเป็นบานออกมา เจ๋วเลย เปิดฮาคิก่อน อ๋อ skill surf เลยนี่ skill เคลื่อนที่ ปื๊ดปื๊ด เราสามารถเดินบนน้ำได้ด้วยนะ ปึ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งในบนน้ำได้ สกีก็ได้เนี่ยสกีแล้วก็ เดินบนน้ำได้แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากมาย อันนี้เราจะมาตื่น awake skill น้ำแข็งทั้งหมดเลยนะ เอาตั้งแต่ถูกไปหาแพง25 75 125 175 250 อีกปิ๊บ เสือพยัคฆ์น้ำแข็งนี่10,000แช่แข็งด้วย ตีทิ้งก่อน ทิ้งสองกระสุนน้ำแข็งเหรอ กระสุนหนามน้ำแข็ง อ๋อเป็นแบบติดตาม เป็นน้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ไงศักดิ์สิทธิ์ ก็สงครามน้ำแข็ง โอ้ แรงนะแรงทุก skill เลยเว้ย แล้วก็นกอ๋อนี่ไงบินได้ skill นี้ ลงน้ำมาได้จะเป็นไง โอ้แผ่นที่ขาใหญ่ขึ้นเวลาเราวิ่ง แล้วก็เสือ อู้ กดเสือมันสร้างแพลตฟอร์มน้ำแข็งด้วยเหรอ แจ๋วกด X อะ X กับอันนี้ กดเสือมันสร้างแพลตฟอร์มยืนไหม แล้ว C อะ อ๋อ C ก็เป็น skill ธรรมดา ก็ V อู้ ก็คือสร้างแพลตฟอร์มกว้างๆเป็น skill เสือเนาะ โอ้ ก็ขอจบไปเท่านี้แล้วกันเนาะใครก็มายืนเนี่ยฮัลโหล โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้เนาะหากมีความผิดพลาด ประการใดอะไรก็ตามที่ พูดคำหยาบคายหรืออะไรก็ตามก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืม นี่ผลปีศาจที่ผมไปเจอใต้ต้นไม้เนี่ย ผลฟินิกซ์นี่ใครที่คอมเมนต์ไว้ก็ผมก็จะ สุ่มไอ้นี่นะเขาเรียกอะไรนะ สุ่มเลือกมาแล้วกันว่าใครถูกชะตาผมอะผมก็ จะให้คนนั้นแล้วกัน พิมพ์ชื่อในเกมไว้ ชื่อในเกมอะนะพิมพ์ทิ้งไว้ ให้ผม add ไปได้อะผมไม่รู้ add ยังไง add Roblox อะให้มัน add ไปได้แล้วกันเดี๋ยวผมจะ add ติดต่อไป นะ ก็รอรับ add ด้วยนะชื่อผมก็เนี่ยมิยุคอสเพย์เนี่ยแต่ก็อีกหน่อยก็จะเปลี่ยนชื่อละ เดี๋ยวผมจะ trade ไปให้ถ้าใครผมถูกใจใครนะ คอมเมนต์ชื่อตัวเองไว้เลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายคนนี้เขาขอผลเหรอ เอาไป ขอผลใช่ไหม เอาเยี่ยกูตก เอาไป เอาไป ไม่รู้ครับเจ้าเกิดยังไม่รู้สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนจ้า บายอุ๊ยได้ปกคลิปแล้ว